สวัสดีครับ วันนี้นะมาหมู่บ้านประมงอิเนะนะครับ นั่นเรือก็ไปดูหมู่บ้านประมงอิเนะนะ
มาท่าเรืออิเนะนะครับ
โอเคไปกันเถอะ
おはようございます。
これ入れるんですか？
はい、お願いいたします。
พนักงานที่นี่ก็พูดดีมากนะ ยิ้มดี ตอนนี้9 โมงเช้าวันธรรมดา มีคนน้อยดีมาก พนักงานที่นี่ พูดดียิ้มดีเยี่ยมมาก เรือนี้นะ ทัวร์คนละ 1,000 เยน ใช้เวลา 25 นาที ที่จอดรถไม่มีใครจอดรถ <laughs> ดีมาก หมู่บ้านประมงอิเนะนะ อยู่ที่จังหวัดเกียวโต อำเภอ โยซะ ตำบลอิเนะนะ จังหวัดเกียวโต อำเภอโยซะ ตำบลอิเนะ ที่ไทย เรียกเกียวโตใช่ไหมเกียวโตใช่ไหม ที่นี่เรียกเกียวโตเกียวโต เราเรียกเกียวโต จังหวัดเกียวโต อำเภอโยซะ ตำบลอิเนะนะครับ ก็เรา ภาษาญี่ปุ่น 京都府与謝郡伊根町 京都府与謝郡伊根町 ก็บ้านที่เก็บเรือได้ เราเรียกว่า ฟุนายะ ฟุนายะ ก็เราเรียกอิเนะโนฟุนายะ ฟุนายะ บ้านที่เก็บเรือได้ อยู่ที่อิเนะ นะครับ ถ้ามาจากโตเกียวนะ ประมาณ600กิโล ไม่ถึง600กิโล ก็ประมาณใช้เวลาขึ้นทางด่วน 7-8 ชั่วโมง ประมาณนะครับ ก็ถ้ามาจาก เกียวโตเมืองเกียวโต สถานีรถไฟเกียวโตนะ ประมาณ120 130กิโลนะครับ ประมาณนะ อยู่ในจังหวัดเกียวโตแต่ว่า ไกลนิดหน่อยจากสถานีรถไฟเกียวโตนะ ผมบอก มาจากโตเกียว ประมาณใช้เวลา 7-9 ชั่วโมง ว่า
地元ではこれを
ขับรถมานะ ขึ้นทางด่วนขับรถมานะ ที่ท่องเที่ยว อามาโนะฮาชิดะเตะ ที่ผมทำคลิปอุ่น ใกล้ๆที่นี่นะครับ ประมาณ 24-25 กิโล ขับรถ 30 นาทีนะครับ ก็มาที่นี่อีเนะแล้วก็ไป อามาโนะฮาชิดะเตะด้วย ไปสองที่ วันเดียวก็ได้นะครับ ถ้าชอบตกปลานะแถวนี้ ดีมากนะเพื่อตกปลา เอ้า อันนี้ จัดคำรามเทพใช่ไหมล่ะ จัดคำออกมาเอาไปแล้วไปแล้ว ตกใจมาก โอเคก็ถ้า ชอบตกปลานะ
狭山から
แถวนี้มี
河原漁師が乗った
เรือเพื่อตกปลาด้วย
カツオ船から氷を打って
เรือเล็กๆนะ
でございます。資料に
แล้วก็แถวนี้นะ
一頭の
หน้าร้อน
約100頭の馬が
มีพลุด้วย
出動したという記録が残っています。
ดอกไม้ไฟนะดอกไม้ไฟ แล้วก็ หน้าร้อน ว่ายน้ำได้ มีที่ว่ายน้ำใกล้ๆที่นี่นะ
ところから
แล้วก็มีวัดด้วย แล้วก็มีเทศกาลด้วย
と冬の
มาที่นี่นะก็ มีรถเมล์ ที่ว่า มีน้อยไม่บ่อย รถเมล์มีน้อยก็เช่ารถ สะดวกกว่านะ มาจาก เกียวโตประมาณ2 ชั่วโมงมาจาก โอซาก้าประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนะ เช่ารถสะดวกกว่าที่ว่า มีรถเมล์ด้วย ก็เรียกโอซาก้านะก็คนไทยพูดโอซาก้าใช่ไหมครับแต่ว่าเราของญี่ปุ่น เรียกว่าโอซากะโอซากะ ไม่รู้ไม่เหมือนทำไม โอซากะ เราเรียกโอซากะนะ เวลาถามไปโอซาก้าไปยังไงนะครับ
その名も
ไปโอซาก้าไปยังไง
稲ぶりとして
ก็บางคนนะบางคนของญี่ปุ่นงงง
四国に八
โอ้ไม่เข้าใจโอซาก้าโอซาก้าไม่เข้าใจนะ
稲のどうぞ皆様の心の片隅に残していただければ
ก็บางคนเข้าใจนะ
幸いでございます。
ก็ลองถามดู เข้าใจหรือไม่เข้าใจ <laughs> แถวนี้นะ ปลาก็อร่อยหอยก็อร่อย ปลาหมึกก็อร่อยนะ แต่ว่าแถวนี้นะ เล่นเซิร์ฟไม่ได้นะเล่นเซิร์ฟไม่ได้เพราะว่า
皆様に
ไม่มีคลื่น
提供か。
ทะเลแถวนี้เงียบมากไม่มีคลื่น
味が自慢の海産加工品、ご乗船記念でぜひお買い求めください。
แถวนี้ มีเรือก็น้อย ทะเลเงียบมาก ชอบมากแบบนี้ ก็25นาทีก็พอดีเนาะ ไม่นาน รู้สึกดีลมดี วิวสวย มีความสุข วันนี้นะครับ จตุคามรามเทพ ออกมาบ่อยๆ ที่ทะเลญี่ปุ่นจตุคามรามเทพออกมาหรอ ตกใจมากเลย ก็รู้สึกโชคดีนะครับ เพราะตอนนี้กำลังจะกลับท่าเรือนะครับ เห็นแล้วอีกแป๊บนึง อีกแป๊บนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถึงแล้ว ถึงแล้ว ว่าตอนนี้ไม่มีคนต่างชาติมาเที่ยวแต่ว่า ถ้าเปิดประเทศแล้ว ลงมาเที่ยวดูนะครับ มาเลยมาเลยนะครับ ที่วันนี้มา หมู่บ้านประมงอิเนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย